สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้เอียงสิพามาจัดกระเช้าของขวัญนะคะ อ่า ผู้ใหญ่บางคน ผู้ใหญ่ทั้งพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็บ่มักเป็นของขวัญเป็นกล่องนะคะ เฮาก็มีไอเดียว่า จัดเป็นกระเช้าให้เพิ่นนะคะ ก็ซื้อของพวกของกินของใช้ใส่นะคะ เดี๋ยวเอียงสิพามาเบิ่งอันนี้คือต้นคริสต์มาสเรือนเอียงนะคะ นี่นะคะเรือนเอียงใส่ต้นพลาสติกด้วยค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลที่เขาจะเริ่มอ่าจะเข้าถึงอ่าวันคริสต์มาสนะคะมื้อนี้วันที่สามนะคะก็สิแต่ละเรือนเพิ่นก็สิเพิ่นสิจุดไฟนะคะ จุดไฟไอ้เปิดไฟต้นคริสต์มาสนะคะนี่ อันนี้เรือนเอียงเอียงใส่ต้นพลาสติกนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้เอียงสิพามาจัดกระเช้านะคะ กระเช้าของขวัญนะคะเฮากะช่วงนี้จะเข้าเทศกาลอ่าอ่าคริสต์มาสนะคะ เข้าเทศกาลเข้าเทศกาลคริสต์มาสนะคะพี่น้องเฮากะบ่รู้บ่รู้ว่าเฮาสิมีหยังให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะกะไอเดียของเอียงก็คือ จัดเป็นกระเช้านะคะ บ้านเฮาก็มีขายคือกันค่ะ ตามบิ๊กซีตามหยังนะคะ แต่แม่นบ้านเฮาแต่แม่นอยู่นี่ก็มีตามซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะเฮาบ่สามารถที่จะเลือกของได้นะคะพี่น้อง มันก็สิมีตามราคาเกรดราคาไปนะคะ ว่าราคาเท่าใดเท่าใดนะคะ แต่เฮาบ่สามารถที่จะเลือกของได้นะคะเฮาก็คันเฮาจัดจั่งซี้เฮาก็สามารถที่จะเลือกของได้ค่ะ คือเลือกเองแล้วก็มาจัดเองนะคะ พี่น้อง มาเบิ่งนำกันนะคะ ก็เป็นไอเดียอย่างหนึ่งเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เอียงด้วยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจนะคะอ่านี่เด้อค่ะพี่น้องเอียงสิพามาจัดกระเช้านะคะ ในกระเช้าเขามีอิหยังแหน่ว่าติพี่น้องกะสิเอียงสิพามาจัดกระเช้านะคะกะสิมีครีมนะคะ ครีมของพ่อปู่แหน่ของแม่ย่าแหน่นะคะ เป็นเครื่องมากก็เป็นของใช้นะคะ เป็นของกินบางคนคนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่มักบ่มักเอ่อพวกของมียี่ห้ออิหยังคือแบบว่าเพิ่นมีเบิดคุอย่างแล้วค่ะเฮาก็มีไอเดียว่าจัดเป็นกระเช้าดีกว่าค่ะนะคะ จัดเป็นกระเช้าให้เพิ่นดีกว่าก็มีพวกอ่ามีพวกขนมนะคะ พวกขนมพวกช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มีพวกแยมนะคะ แยมส้มแยมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ มีพวกน้ำผึ้งมีแยมนะคะ จั่งซี้เพิ่นกินคู่มื้อค่ะพวกแยมนี่นะคะ แล้วก็พวก ขนมนี่เพิ่นก็ ขนมนี่เพิ่นก็สิกินกับพวกกาแฟอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีชานะคะ ชาค่ะนะคะ แล้วก็มีอ่าฮอทดอก นะคะ อันนี้เขาเจ้าดองน้ำเกลือมานะคะใส่น้ำเกลือมา แล้วก็มีถั่วค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์คือกันค่ะ อันนี้ อันนี้ขนมนะคะคุกกี้นะคะเอียงก็สิจัดพาพี่น้องมาเบิ่งในการจัดกระเช้านะคะ ก็สิเป็นไอเดียบางคนก็จักสิซื้ออิหยังให้ ผู้ผู้รักอ่าผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เฮาก็จัดเป็นกระเช้าก็ได้ค่ะเพิ่นก็มักคือกันค่ะนะคะ ส่วนมากเอียงก็สิจัดเป็นกระเช้าให้กระเช้าเป็นของกินแหน่เป็นของใช้แหน่รวมกันค่ะนะคะ มาเบิ่งนำกันนะคะ อัน อันนี้คือตะกร้าของเฮาเด้อค่ะพี่น้องนะคะเฮาก็ สิมา อ่าตัดกระดาษห่องนะคะ ห่องตะกร้านะคะ กระดาษอันนี้เฮาคือเฮาได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะนะคะ ที่อันพวกโบชัวเพิ่นนะคะบ่ใช้เฮาก็มาตัดรองนะคะ ตัดจั่งซี้นะพี่น้องเป็นเส้นยาวๆ ให้เฮือน เห็นนะคะพี่น้องเอียงก็ได้ตัดกระดาษจนเต็มตะกร้าแล้วนะคะนี่ นะคะ เฮาก็สิเอากระดาษ ห่อของขวัญ ห่อของขวัญวางทับลงไปจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้องนะคะก็สิบ่ได้เห็น กระดาษพวกปานใดนะคะ นี่วางทับลงไปเลยค่ะ นี่ก็สิวาง พวกครีมนิเวียนะคะ อันนี้ก็สิครีมคือกันค่ะ นะคะ ครีมลงไป กินนะคะ แยมนะคะ นี่เด้อพี่น้องก็สิได้ประมาณส่ำนี้นะคะนี่ ห่อขนมนะคะเอาเข้า ขนมเข้าไปนะคะ กระตาบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องกระตาส่ำนี้นะคะ นี่ค่ะ พวกครีมอย่างนะคะขนมคุกกี้นะคะพี่น้องเขาก็ใส่เข้าไป อันนี้เป็นพวกอ่า น้ำผึ้งนะคะพวกแยมนะคะ พอเพิ่นใส่คู่มืออยู่แล้วนะคะ นี่ นี่สิว่างซ่าใส่ในนี่อีกอันนึงนะคะ อาจจะบ่งามปานใด นะคะ ซ่าเข้าไปไปซื้อมาแล้วค่ะ กระต้าน้อยค่ะพี่น้อง นะคะ นี่นะคะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็นบ้างข้างหน้าเลยตรงนะคะนี่นะคะ ติดพลาสติกไว้ก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ติดพลาสติกไว้ก่อน เทปใส่เขานะคะ ข้างๆเขาก็เอาเทปใส่ติดนะคะพี่น้อง ตรงนี้เขาจะติดโบมันนะคะอันนี้คือข้างหน้า อันนี้คือข้างข้างมันนะพี่น้องเขาก็สิจับมุมเขาเลยค่ะ นะคะ ทั้งข้างมันก็สิจับบ่ยากพี่น้องนะคะ จับเข้ามุม อีกข้างข้างนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ อันนี้คือด้านข้างมันค่ะ นะคะ ติดเทปใสค่ะข้างๆนะคะ พี่น้อง กระเซ้านี่เฮา เฮาอยากใส่หยังเข้าไปก็ได้ค่ะนะคะแต่เราไปซื้อตามห้างตามหยังเพิ่นนะคะต้อง ของเราเลือกบ่ได้นะคะ มันคือตามราคาขึ้นไปเลยค่ะนะคะ อันนี้เราจัดเองค่ะพี่น้องบ่พี บ่ถึงอ่ายี่สิบ บ่ถึงสามสิบออยโลนะคะกระเซ้านี่นะคะกระเซ้าเอียงก็ไปซื้อมานะคะ กระเซ้านี่ร้อยกว่าบาท พอมัดเขาแน่นๆนิดหน่อยนะคะ ข้างหลังมันติดริบบิ้น มันจังสิเอติดไอ อันนี้นะคะ ติดไว้บ่ให้มันหลุด นะคะ ติดเทปใสค่ะให้มันหลุดนะคะ ข้างข้างหลังมัน อันนี้เอียงกะสินะคะเขาใส่โบ นี่ค่ะพี่น้อง โอเค งามบ่ค่ะ นะคะ เป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่ก็แล้วแล้วนะคะ